สวัสดีค่ะ วันนี้บัวจะพาทุกคนเดินชมวิวที่กิ่วแม่ปาน สัมผัสความฟินของสวรรค์บนยอดดอยกันค่ะ กิ่วแม่ปาน อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ เป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติระยะสั้น เป็นวงรอบระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร ที่ระดับความสูงประมาณ 2,000 เมตร จากระดับน้ำทะเล ใช้เวลาเดินร่วมๆ 2-3 ชั่วโมง แล้วแต่ความฟิตของแต่ละคนค่ะ ที่นี่ถือเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น และทะเลหมอกที่สวยงามอีกจุดหนึ่งของดอยอินทนนท์เลยค่ะ การเดินกิ่วแม่ปานจะต้องติดต่อกับไกด์ท้องถิ่น ซึ่งเป็นชาวม้งในพื้นที่ ที่จะพาเราไปชื่นชมกิ่วแม่ปานกันอย่างเป็นมิตร สนนราคาอยู่ที่ 200 บาทต่อกลุ่ม เส้นทางช่วงแรกผ่านเข้าไปในป่าดิบเขา ซึ่งมีบรรยากาศร่มรื่นตลอดทาง มีแสงแดดส่องลงมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ตามพื้นป่าเต็มไปด้วยเฟิร์นหลากหลายชนิด มีมอสสีเขียวขึ้นคลุมตามโคนต้นไม้ และบริเวณริมห้วยที่ชุ่มชื้น เราเดินมาหยุดพักที่น้ำตกกิ่วแม่ปาน มีลำธารเล็กๆไหลผ่าน ช่างสดชื่นจริงๆค่ะ เราเดินขึ้นเขาจนทะลุออกไปยังทุ่งหญ้าโล่งกว้างของสันกิ่วแม่ปาน จะเริ่มเห็นแสงแดดจ้าและลมเย็นๆพัดโชยมา แต่บอกโชคดีมากเลยค่ะ วันนี้เห็นแต่หมอกเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยค่ะ พอผ่านจุดนี้มาก็จะถึงจุดชมวิวสูงสุดค่ะ จุดนี้ถือเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้ เพราะเราจะได้เจอกับทะเลหมอกสุดฟิน ซึ่งขอบอกว่าใครไม่ได้มาถ่ายรูปตรงจุดนี้ถือว่ามาไม่ถึงจริงๆค่ะ ถัดจากจุดชมวิวไปจะเป็นทางเดินเลียบไปตามสันเขา มีความกว้างประมาณ 1 เมตรได้ค่ะ ซึ่งจะสามารถเดินได้เพียงคนเดียว แต่ตลอดเส้นทางก็จะมีไม้กั้น ใครที่กลัวความสูงก็พอเบาใจลงหน่อย ระหว่างทางก็จะมีต้นไม้ ดอกไม้ป่าน้อยใหญ่ให้ชื่นชมกันอย่างเพลิดเพลิน เรียกได้ว่าไม่มีเบื่อเลยล่ะค่ะ การเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่มากิ่วแม่ปาน เดินทางโดยใช้เส้นทางถนนสายเชียงใหม่ฮอด ทางหลวงหมายเลข 108 ผ่านอำเภอหางดงและอำเภอสันป่าตอง ไปยังอำเภอจอมทอง ก่อนถึงอำเภอจอมทองประมาณ 2 กิโลเมตร เลี้ยวขวาตามถนนสายจอมทองอินทนนท์ ทางหลวงหมายเลข 1009 จะเริ่มเข้าเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ที่กิโลเมตรที่ 8 หรือช่วงน้ำตกแม่กลาง และตัดขึ้นสู่ยอดดอยอินทนนท์เป็นระยะทางทั้งหมด 49.8 กิโลเมตร